ครับในวันฝนตกครับ เดินกลับบ้าน ช่วงนี้ ฤดูฝนอย่างนี้ฐานประหลัด
ผมกำลังท็อก
อ๋อฝนกำลังตกใจ ฤดูฝนอย่างนี้ช่วงนี้
เจียบูเขาตัดเรียนไม่ได้วันนี้เขา
อ๋อ
ฝนตกนะ
วัน
ก็ยกเหลือน
นี้ฝนตกหนักคือว่าไม่เหมาะกับการตัดทุเรียนนะครับ
เสียบูข้อเหลือน
เนี่ยฝนตกครับคือบรรยากาศคือว่า
เสียบูวนไว
ทุเรียนก็เนี่ยยังไม่ได้ตัดกันดีครับ เนี่ยบนต้น ยังมีกรอบ ฝนตกครับว่างนี้
สนใจเปล่าหนาโอม
นี่ก็เปล่าหนาม้อมครับตอนนี้มีอยู่ตอนเดียว ส่วนมากบริเวณนี้เขาก็เน้นปลูกทุเรียนนะนะครับ นี่ครับเดินชมสวนนาบานริมถนนตะอิด
ในคนหนักเลย
นี่ครับ สวนนาบานครับ เดินชมสวน ช่วงฝนตกครับ นี่ครับ ขนาดนี้คือว่าอายุประมาณ2 ปี 3 ปีนี้คือว่าดูแลคือว่า ไม่ขายเต็มที่ได้ครับ รดน้ำมีปุ๋ยนิดหน่อยแต่คือว่าปล่อยเน้นปล่อยธรรมชาติ ส่วนมาก ไม่ได้ดูเลย ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย นี่ครับ ขนาดตอน ประมาณนี้ คือว่านี่เสียบยอดเป็นทุเรียนพันธุ์ดี เกือบทั้งหมดเลยตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็นะเสียบยอดได้เหมือนแต่ไม่ขายสมบูรณ์ถ้าโรคลงครับ ต้องก็ดูแลไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ โรคลงก็คอย ดูแลซ้อมเลย นี่ครับขนาดตอนทรงสวยครับนี่คือว่าถ้าพอโตคือขึ้นมานี่เนี่ยยอดตังครับ หญ้าก็คือว่าปล่อย ขึ้นมั่ง สัก1 เดือนหรือว่า15 วันก็แล้วที่ความสะดวกของเจ้าของสวนว่าว่าอีตัดเห็นว่ามันรกไว้จะช่วงฝนตกนี่จะรกไว้ครับ ได้น้ำนะ นี่ครับ บรรยากาศยามฝนตกครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆหรือว่าฝนไม่ตกเดี๋ยวก่อยพาเข้าไปเลยในช่วงข้างหลังตรงนี้ครับห้องถันปลาลัดครับ ถันปลาลัดนี่คือว่าส่วนข้างหลังที่เป็นกำลังเป็นลูกนี้ก็คือว่ารอ ก็เข้ามาตัดได้ไหมลูกขนาดลูก ขนาดลูกประมาณนี้ครับ คือว่าพร้อมตัดแล้วคือว่าแต่ถ้าฝนตกก็ลำบากในการขนย้ายคนมาตัดก็ลำบากอีกครับ เลยเลือนครับ เข้ามาดูไว้แล้ว นี่ก็คือว่าไผ่ครับปกติเขาเรียกไผ่ตรงครับคือว่าวายกินนอได้ครับ ใครสนใจไว้นี้ถ้าติดต่อได้ครับถ้าใครอยากเป็นไม้ประดับก็บอกได้ครับ นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกเดินชมสวนช่วงฝนตกครับ นี่ครับ ทุเรียน ได้เลยจากตอนนี้ก็ว่าตอนนี้ก็คือว่ารอมาตัดนะครับเนี่ยนะครับ คือว่าถ้าฝนไม่ตกก็มันน่าตัดนะวันนี้ ฝนตกคือว่ามันโรคเยอะครับ ครัวได้เป็นแผลได้หนาวครับคือว่าทุเรียนนั้นดูแลถ้าคนดูแลเป็นหรือว่ารักการเกษตรอยู่แล้วคือว่าไม่ยากครับสำหรับคนที่ชอบการเกษตรอยู่แล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ